สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 4 เดือนมกราคมปี 2569 ค่ะ วันนี้รักจังจะให้ช่างมาซ่อมส่วนที่ชำรุดนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นตัวกำแพงค่ะ เป็นไม้นะคะ เป็นไม้รั้วที่ชำรุดเสียหายเนื่องจากเมื่อเดือนตุลาค่ะ ทุกคนเมื่อเดือนตุลาได้ทำการตัดกิ่งหว้าค่ะ ที่อยู่ติดตรงกำแพงตรงนี้ค่ะ แล้วหลานชายตัดแล้วก็กิ่งของเขาก็ร่วงหล่นลงมา <laughs> ร่วงหล่นลงมาตรงนี้เลยค่ะทำให้ตัวไม้รั้วเนี่ยค่ะหักไป 4 แผ่นด้วยกันนะคะ แล้วก็เหล็กก็คดงอแต่ว่าช่างก็งัดเหล็กขึ้นมาตรงได้แล้วนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือแก้ไขซ่อมในส่วนที่แผ่นไม้นะคะ ที่แตกหักไปนะคะ 4 แผ่นด้วยกันค่ะ ตอนนี้เริ่มใส่แผ่นที่ 1 แล้วนะคะ ก็ยิงน็อตกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะคะ เอาตัวเก่าที่แตกหักออกมานะคะ แล้วก็ใช้แผ่นใหม่เข้าไปค่ะนี่ค่ะก็ทำการยิงน็อตกลับไปเหมือนเดิมค่ะ ส่วนตอนแรกค่ะรักจังเข้าใจว่าจะต้องตัดเหล็กแล้วเชื่อมใหม่เพราะว่าเหล็กมันงอ แต่ช่างบอกว่าแค่ยกเหล็กขึ้นไป เพราะว่าตัวแผ่นไม้เนี่ยขาเขาหล่นลงมาจากตัวขอบแผ่นกำแพงตรงนี้ค่ะ เพราะว่าขาเขาตั้งอยู่ข้างบน พอยกขึ้นไปก็ตั้งอยู่ได้ โอ้รักจังก็เลยตอนแรกเข้าใจว่าจะต้องได้ใช้เหล็กใหม่ แต่ช่างบอกว่าไม่ต้องใช้เลยแค่ยกขึ้นไปก็จบแล้วค่ะ เพียงแค่เปลี่ยนแผ่นลงไปเท่านั้นเองนะคะเนี่ยค่ะ แผ่นที่ 4 แผ่นสุดท้ายนะคะ ก็จะเสร็จเรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยสวยงามเหมือนเดิมค่ะทุกคนเป็นแผ่นไม้รั้วสำเร็จรูปนะคะ นี่ค่ะ ติดตั้งกลับไปซ่อมแซมเหมือนเดิมค่ะ อะไรที่พังเสียหายไปแล้วก็ซ่อมได้นะคะ ทุกคนเพราะว่าแผ่นไม้เนี่ยเขาจะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ค่ะ แค่ว่าโปร่งตาดูสวยเท่านั้นเองค่ะ เขาจะต้องมีแตกชำรุดเสียหายอยู่แล้วนะคะ ก็ต้องซ่อมใหม่ได้เป็นแผ่นๆเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะรักจังจะให้ช่างติดไฟหัวเสาค่ะทุกคน ตอนนี้ช่างลองใช้สว่านนะคะ เจาะไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าหัวเสาแข็งมากก็เลยต้องเปลี่ยนมาเป็นปูนกาวค่ะทุกคน ตอนนี้ใช้ปูนกาวทาลงไปนะคะ ปูนกาวที่ ทากระเบื้องเรียกว่าปูกระเบื้องนั่นเองค่ะ เราใช้ ปูนกาวใช้ได้ง่ายมากค่ะ แล้วก็ใช้ตัวฐานของตัวไฟค่ะฐานของตัวไฟใส่ลงไปค่ะ ยึดลงไปกับตัวปูนกาวเท่านั้นเองค่ะ ก็ได้แล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะให้ช่างติดเว้น2ช่องหัวเสานะคะ แล้วก็มาเสานะคะ เว้น2แล้วก็ติดเสาค่ะ ตามกำแพงมาเรื่อยๆเลยนะคะนี่ค่ะจะอยู่ด้านนอกแล้วนะคะ ติดหัวเสาด้านนอกค่ะ ทุกคนเพื่อเพิ่มแสงสว่างเป็นไฟโซลาร์เซลล์ค่ะทุกคน ทำให้รั้วนะคะกำแพงของเรามีไฟสว่างทั่วทั้งคืนนั่นเองนะคะ ตรงนี้จะเป็นหัวเสาสุดท้ายเลยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวช่างจะไปทำตรงนู้นก่อนนี้ค่ะ ในจุดนี้ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่เชื่อมติดกับรั้วของบ้านน้องชายนะคะ แต่ก็คือรั้วกำแพงเดียวกันนั่นแหละค่ะ รักจังทำรั้วกำแพงเดียวกับของน้องชายจบเป็น เขาเรียกว่าเป็นกำแพงเดียวกันเลยค่ะ แต่ตรงนี้น้องชายมาสร้างบ้านเพิ่มเติมนะคะ ก็จะมีรั้วชิดกันมาถึงตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เป็นประตูเข้าบ้านน้องชายนะคะ แต่ว่าไฟเดี๋ยวเราจะติดให้ทั่วถึงถึงบ้านน้องชายเลยค่ะ แต่ตอนนี้คือติดในจุดที่เป็นส่วนที่ของบ้านของรักจังก่อนนะคะ นี่ให้ช่างทำเสานี้นะคะ เรียบร้อยแล้วก็มาทำเสาสุดท้าย อันนี้คือเป็นสุดท้ายของกำแพงบ้านเลยนะคะ จะอยู่ทางซ้ายมือก็จะเป็นเชื่อมกับบ้านของช่างเองเนี่ยค่ะ ช่างที่มาทำเสาไฟให้รักจังเนี่ยแหละค่ะ บ้านเขาอยู่ตรงนู้นค่ะ อยู่ทางซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ว่างนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสุดท้ายแล้วนะคะ หลังจากใส่ฐานไฟเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทดสอบ 1 ดวงค่ะ ตรงหัวเสาตรงนี้ค่ะ ดูซิว่าใส่ได้ไหมเรียบร้อยค่ะ 1 ดวงนะคะ ที่เหลือก็จะติดตามลำดับต่อไปค่ะ คลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เสร็จแล้ว 1 ดวง